สวัสดีครับ วันนี้ร้านถูกดีเครื่องมือ ดี ไอ วาย มานำเสนอ ชุดไฟออกทริปกางเต็นท์ หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าไฟนอนนานะครับ ในชุดจะให้พัดลมขนาด แปด นิ้วมา หนึ่ง ตัวนะครับ หลอด แอล อี ดี มา สาม หลอดนะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียม ขนาด สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ อันนี้อะแดปเตอร์สำหรับชาร์จไฟบ้านนะครับ กรณีที่ก่อนออกทริปนะครับ เราก็ชาร์จไฟบ้านไปให้เต็มก่อนนะครับ อันนี้แผงโซล่าเซลล์นะครับ หลังจากออกทริปแล้วคืนแรกนะครับ ยังไม่กลับบ้านก็ ชาร์จไฟตอนกลางวันนะครับ และเอาไว้ใช้ในตอนกลางคืนนะครับ มาดู สเปคเครื่องกันนะครับ ถ้าใช้ไฟหนึ่งหลอดนะฮะ จะอยู่ได้ สิบสาม ชั่วโมงนะครับ สองหลอดจะอยู่ได้ แปด ชั่วโมง สามหลอดพร้อมกันจะอยู่ได้ สี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าใช้พัดลมอย่างเดียวจะอยู่ได้ถึง แปด ชั่วโมงนะครับ นอนกันสบายๆเย็นๆนะครับ ในเต็นท์ หรือในห้างนานะครับ คราวนี้เรามาดูการใช้งานกันนะครับ อันนี้ผมเสียบแล้วนะฮะ อันนี้เปิด power bank แล้วนะครับ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ แบตเตอรี่ สวิตช์อยู่ด้านหลังนะครับ พัดลม โอ้ เย็นสบายเลยครับ เสียงเงียบ เย็นสบายนะครับ ดับ คราวนี้ลองมาใช้ไฟ ใช้ไฟแสงสว่างดูบ้างนะครับ นี่เสียบไปแล้วนะครับ อ่า สว่างมากเลยครับ เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ ประหยัดไฟครับ ถ้าใช้หลอดเดียวอยู่ได้ถึง สิบสาม ชั่วโมงนะครับ ในเต็นท์หรือในห้างนาของเราสบายๆเลยนะครับ ก็ครบชุดพร้อมใช้งานครับ น่าใช้มากครับ สำหรับการออกทริปกางเต็นท์หรือไปนานะครับ นอนนา มีสายสำหรับชาร์จโทรศัพท์ให้ด้วยนะครับ เสียบนี่นะฮะ ครับ ร้านถูกดีเครื่องมือ ดี ไอ วาย นำเสนอ ชุดไฟออกทริปกางเต็นท์หรือไฟนอนนา ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจทัก ไอ ดี ไลน์ มาตามด้านล่าง YouTube นี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ